สวัสดีค่ะ ใกล้ถึงวันรับบัณฑิตน้อยของลูกชายแม่ดาแล้วนะคะ แม่ดาก็เลยอยากเซอร์ไพรส์ลูกชายโดยการทำตุ๊กตาบัณฑิตน้อยให้ลูกชายนะคะ ต้องแอบทำตอนที่ลูกชายไปโรงเรียนนะคะ ไม่ให้ลูกชายเห็น แม่ดาก็จะออกแบบตามโครงสร้างของลูกเลยค่ะ ลูกชายแม่ดาเป็นคนผอมนะคะ ก็เลยต้องออกแบบให้ตัวผอมๆหน่อยนะคะ ไม่มีแพทเทิร์นนะคะ แม่ดาก็ต้องออกแบบเอง แก้เองนะคะ ปรับจนกว่าจะได้ตามที่ต้องการนะคะ พอได้แบบแล้วเราก็มาวาดกับผ้าเลยค่ะ มาต่อด้วยขั้นตอนการเย็บเลยนะคะ จะบอกว่าแบบที่แม่ดาสร้างจะเป็นแบบง่ายนะคะ ใครที่ดูคลิปแล้วสามารถทำตามแม่ดาได้ก็ลองเอาไปทำทำตามดูนะคะ รับรองได้บัณฑิตน้อยตัวที่น่ารักมากตามแบบที่เราต้องการเลยค่ะซึ่งแบบที่แม่ดาสร้างเนี่ย พอสร้างออกมาแล้วน้องจะสูงประมาณ สิบสาม นิ้วนะคะ ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก เซนเนาะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะอันนี้จะเป็นขั้นตอนการกลับผ้านะคะ อันนี้แม่ดาจะเร่งแบบเร็วๆนะ เพราะว่ามันค่อนข้างใช้เวลานะคะ กลัวคลิปจะยาวเกินไปนะคะขั้นตอนการเย็บหัวต้องเย็บให้แน่นนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญมากเลย ถ้าเราเย็บไม่แน่น แล้วเราจะพลาดไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าทำผมแล้วก็ทำหน้ายากมาก ถ้าสมมติว่าคอหลุดหรือว่ามันหลุดออกมาอย่างเงี้ย เราต้องแก้ตั้งแต่ผมไปเลยนะคะ แม่ดาจะข้ามขั้นตอนการทำผมไปเลยนะคะ เพราะว่าค่อนข้างใช้เวลานานนะคะ จะข้ามไปแต่งหน้าเลย ประมาณนี้นะคะ พอเราได้เราทำผมเสร็จแล้วเราก็มาดูหน้าของ เอ่อ น้องที่เราจะทำหน้านะคะ เอ่อ หน้าเนี่ยแม่ดาจะทำแบบง่ายนะคะ จะเป็นหน้ายิ้มนะคะ เพราะว่าแม่ดาว่าหน้ายิ้มมันน่ารักดีค่ะ เหมาะกับ เอ่อ ตุ๊กตาแบบทั่วไปน่ารักน่ารักอย่างนี้ ขั้นตอนการปักหน้าแม่ดาก็จะข้ามเลยนะคะ เพราะว่าแม่ดาทำสอนไว้หลายคลิปนะคะ และอีกอย่างเป็นหน้าที่ง่ายๆนะคะ สามารถทำตามได้นะคะ ส่วนทำชุดนะคะ แม่ดาก็จะข้ามไปเลย เพราะว่า ไม่มีแพทเทิร์นนะคะ แม่ดาก็จะทำไปวัดไปนะคะ ทำไปแก้ไปนะคะ มันก็เลยต้องใช้เวลานานนะคะ แม่ดาก็เลยขอข้ามขั้นตอนการทำชุดไปเนาะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะ เราก็ได้บัณฑิตน้อยแล้วนะคะ แต่งานนี้บอกเลยคุ้มมาก แม่อุตส่าห์อดหลับอดนอนทำนะคะ แค่เขาเห็นตุ๊กตาแต่งตัวเหมือนเขา เขาดีใจใหญ่เลย แต่เสียดายนะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิปมา เพราะว่าแม่ต้องดูตัวเล็กด้วยนะคะ ค่อนข้างจะวุ่นวายทีเดียวนะคะ ก็เลยได้แต่รูปมาค่ะ แค่นี้แม่ก็ภูมิใจแล้ว ขอบคุณที่รับชมนะคะ